ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาล้างแผลนะครับ ให้พังศรีนวลนะครับ
ครับ
อัปเดตแผลครับ ดิ้นดิ้น
นี่ครับ เตรียมอุปกรณ์ล้างแผลก่อนนะครับผม
ก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ต้องใช้ไม้ครับเพราะมันเป็นรูครับ มันเป็นรูลึกเข้าไป
โอ้ด้านในเป็นรูลึกเลยใช่ไหมครับผม
ประมาณแต่ก่อนประมาณเกือบ2 นิ้วครับแต่เดี๋ยวนี้ก็จะตื้นขึ้นมา เหลือประมาณน่าจะ1 นิ้วครับ
โอ้ น่าสงสารสีนวลมากๆเลยนะครับแม่ๆ คงจะเจ็บนะครับผมเพราะว่า
ล้างยากครับ
กวนโจ้เข้าใจความรู้สึกนี้นะครับผมเพราะว่ากวนโจ้นี้ ล้างฝีให้พี่ดาวนี่โอ้เป็นปีนะครับแม่ๆก็ล้างให้ทุกวันนะครับผม
เอา ล้างยากครับที่หางเนี่ย
นี่ครับ
ต้องค่อยให้
สงสัยจะเจ็บนะครับแม่ๆสงสัยจะเจ็บนะครับผม
เอา
ว่า
ดู
ดิ้นนะครับผมดูนะครับ
เอา
คงจะเจ็บนะครับผมโอ้
เอาขา ตรงนี้จะเป็นรู
เอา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 
เอา
โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นนะครับผม สงสัยจะเจ็บนะครับ
นี่ครับ ยังเป็นรูอยู่
โอ้ ยังเป็นรูเลยนะครับผมโอ้มีหนองด้วยนะครับผม
เป็นหนองเอา มันล้างยากครับเพราะว่าอยู่ที่หางแล้วก็
ครับ
มีที่ล็อก ต้องล็อก
คงจะเจ็บนะครับผมดิ้นไปดิ้นมา
ก่อนก็ เตรียมไม่ค่อยพร้อม
ต่อไป
ยาเม็ดนี่ทานไม่ได้เลยครับเพราะว่า เป็น ลองให้ทานแล้วมันทานไม่ได้ครับยาที่เป็นเม็ดแคปซูลนะครับ ก็ ใส่กล้วยใส่อะไรเข้าไปเขาก็ จะคายทิ้งนะครับ
ถ้าเป็นแคปซูลเป็นยาแก้อักเสบ
ครับ
กลิ่นมันจะแรงนะครับผม
มันจะเขาจะไม่ทานเลยเขาจะ
ใช่ใช่ครับผม
ต้นยังไงเขาก็แผ่ออกเอา
เพราะว่ายาแก้อักเสบนี่กลิ่นจะแรงมากๆเลยนะครับผม
เอา
โอ้
ยังเป็นหนองอยู่
นิ่งๆนิ่งๆสีนวลนิ่งๆนิ่งๆ
เอา
นี่ครับดิ้นไปดิ้นมาต้องมีที่ล็อกนะครับผมต้องมีที่ล็อก เพราะว่าไม่งั้นเขาจะดิ้นไปนะครับผมไม่ให้ล้างนะครับผมว่าเขาเจ็บนะครับแม่ๆแล้วก็สีนวลก็เป็น ช้างจับหางยากด้วยนะครับผมใช่ไหมพ่อพร
ครับ ไม่ให้คนเข้าใกล้เลยครับไม่ใช่ควานนี่จะจับหางเขาไม่ได้ครับ ให้คนอื่นเข้าใกล้ไม่ได้ตรงหางแบบหางจับอะไร จับได้เฉพาะควาน เอา
เอาสีนวลเอา
จับ
นิ่ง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 
หางเอา
ล้างแผลให้เดี๋ยวก็หายดูครับโอ้ดิ้นแรงมากเลยนะครับผม
เอา
เอา
มันมีคนจับครับ ดีนะ เอา เอา เอา
ดิ้นแรงมากนะครับสีนวล เดี๋ยวควานโจ้ก็ต้องช่วยนะครับ ต้องช่วย ต้องมีคนหนึ่งจับไว้นะครับผม จับหางไว้นะครับผม ต้องมีคนหนึ่งจับนะครับผม เดี๋ยวควานโจ้
ใส่โรยยาหรือเปล่า
ฮะ
โรยยาเลย ค่อยฉีด
จักแล้ว ก็คือเรื่องจังได๋ซั่น
ก็ใส่จังซี่ล่ะ คือสิใส่อันยาเหลืองนะ
อ๋อ ใส่ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นยาแห้งเด้อ
เออ ตัวนี้สิใส่ตัวนี้แทนเลย
ตัวนี้มันเป็นเม็ดบ่แม่นบ่
เออ เป็นเม็ดฉีกผง
ต้องทุบบ่แม่นบ่
บ่ แคปซูล
อ๋อ เดี๋ยวเอาสั่นไปที่ไทย
แต่มันสิใส่ได้บ่
นี่ก็ TC ไมซีนนะครับแม่ๆ เราจะแกะออกบ่ครับ แกะออกจากแคปซูล
แม่น
แล้วก็เอาไปโรยๆ นะครับผม ให้แห้งนะครับ นี่นะครับ ตามที่แม่ๆ FC นะครับ แนะนำมานะครับผม
แต่มันเป็นเรื่องยากครับ
แต่เรื่องยากตรงที่สีนวลไม่ให้จับหางนี่แหละครับผม
เออ
เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้จับช่วยนะครับผม
เออ โอ้ย เอา เอานี่ เอา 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 เออ
เอา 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 เออ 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 เอา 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 นิ่ง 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 เอา
เอา เออ
เอา เอา เอา
ได้แล้ว เฮ้ย จะใส่แผลน้ำมัน
เอา เย็น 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 มา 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 เอา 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 เอา
เย็นหน่อย
เอา เย็นนะพี่ เย็น เย็น เอา
เออ เย็น เออ
เอา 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 เอาล่ะ เอา เอา
หายแล้ว หาย
เอา เอา เอาดิ เอา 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 มา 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 เออ เอาดิ เอา เอา
โอ้ย แห้งแท้ละบัด
เอา นิ่ง
เอา ยกขาอีก
ยกขาอีก เออ เออ มา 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 เอา เอา เออ จำ จำ นิ่ง นิ่ง นิ่ง
เอา ขี้
มา
เออ ถอยเด้อ ขี้อวัยวะเพศครับ ขี้อีก
เอา เอา
เอาไปจังหน่อย
เอา มาดิ มา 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 มา
เดี๋ยวขี้ก่อน อ้าว เออ ขี้แตกเลย ย่านแฮง เจ็บแฮง
ยามึงไว้ เอา
มันฆ่าเชื้อในตัว หางหลุดออกเป็นปุ่ม อ้าว แถมอีก อ้าว
เอาเอ้ย
โอ้ แห้งแล้วครับ ช่วงอวัยวะเพศนี้แห้งแล้ว
เอา เอา
เอา
เอา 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 นิ่งเลย
แต่ขาตั้งมาบ่
เอา
ใช้สเปรย์ครับ เพื่อกันแมลง เอ้า
เอา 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 เอา
เป็นใส่เปรย์กันแมลงกัน
เอา เอา เอ๊ะ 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 เอา เอา เอา
เอา
เอา นิ่ง เอา
เอา มันจะทำให้แห้งเร็วครับ สเปรย์
เอา
อ่ะ เสร็จแล้วครับ อ่ะ พอแล้ว
ครับ ก็ล้างแผลเสร็จแล้วนะครับผม ล้างแผลให้กับพังสีนวลเสร็จแล้วนะครับแม่ๆ ก็
ทั้งดิ้นทั้งยากครับ
โอ้โห ลำบากเนาะครับผม พ่อควานเขา
ถ้ามาคนเดียวนี่ยากเลยครับ
ครับ ต้องมีคนนึงจับไว้ด้วยนะครับ จับหางนะครับผม ให้กับอีกคนนึงก็ล้างนะครับแม่ๆ ทั้งทุลักทุเลนะครับผม พังสีนวล แต่ก็ล้างให้เสร็จแล้วนะครับผม ก็อาการก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนาะพ่อควานครับ
เพราะว่าช่วงนั้นมันช่วงฝนตกนะ ก็มันโดนน้ำโดนโคลนมันก็เละหน่อย แต่ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วก็อาการก็ดีขึ้นครับ ครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากนะครับ ช่องแม่น้อยพังสีนวลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องใหม่เล็กช่องเล็กๆครับ ฝากแม่ๆด้วยนะครับ ครับ